สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูง่ายๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำคะน้าผัดไข่กันค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าก็มีความอร่อยมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีคะน้านะคะ พี่อ้อก็จะแยกก้านกับใบออกจากกัน แล้วก็มีไข่ค่ะ วันนี้พี่อ้อใช้ไข่3ฟองนะคะ มีกระเทียมสับค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ความที่พี่อ้อลืมกดอัดวิดีโอนะคะ ก็เลยทำให้ช่วงเวลาที่พี่อ้อเจียวกระเทียมหายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเข้าใจกันว่าพี่อ้อเจียวกระเทียมเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่อ้อก็ใส่ไข่ลงไป3ฟองนะคะ รอให้ไข่เขาเซ็ตตัวค่ะ เสร็จแล้วพี่อ้อก็เขี่ยมาไว้ตรงบริเวณข้างกระทะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ก้านคะน้าลงไปผัดเลยค่ะ เราก็จะผัดไปจนกว่าก้านคะน้าเขาเริ่มที่จะสุกนะคะ วิธีสังเกตว่าก้านคะน้า เขาเริ่มที่จะสุกก็คือคะน้าเขาจะมีความใสขึ้นนะคะ ตอนนี้เขาก็จะ เริ่มที่จะ มีเนื้อที่ใสแล้วก็เขียวขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าเริ่มสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ เวลาที่พี่อ้อผัดผักแล้วใส่ไข่ด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพี่อ้อก็จะชอบผัดแบบแห้งๆนะคะ ก็จะไม่เติมน้ำนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครชอบที่จะให้มีน้ำขลุกขลิก เราก็เติมน้ำได้เล็กน้อยนะคะ แต่ส่วนตัวของพี่อ้อเองเนี่ย พี่อ้อชอบที่จะ ให้มีแบบ ให้เขาแห้งๆนะคะ คล้ายๆลักษณะของการคั่วไข่ เพราะว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่า เราจะหอมไข่หอมกลิ่นของกระทะใช่ไหมคะ พี่อ้อว่าคั่วแบบแห้งๆ ผัดแบบแห้งๆ ก็จะอร่อยมากกว่าที่จะมีน้ำนะคะ หลังจากที่เราชิมรสชาติจนพอดีแล้ว แล้วก้านคะน้าก็สุกดีแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะใส่ใบคะน้าลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดให้ใบคะน้าเขาสุกนะคะ เอาแค่พอสุกนะ ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อผัดนานมากเนี่ย ใบคะน้าเขาจะเหี่ยวแล้วก็สีไม่สวยนะคะ เราก็จะผัดให้เขาแค่พอสุกค่ะ เพราะว่าใบคะน้าเนี่ยเขาจะสุกง่ายนะ ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ พอเรามีความรู้สึกว่าใบคะน้าเขาเปลี่ยนสีนะคะ เขามีสีเข้มขึ้น เขามีสีเขียวขึ้น ก็แสดงว่าแบบนี้เขาสุกแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็โรยพริกไทยนะคะ เพื่อความหอมอร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คะน้าผัดไข่ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ คะน้าผัดไข่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่งเป็นเมนูราคาประหยัดนะคะ แต่ว่าก็มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำทานเองที่บ้านดูนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ